อย่าปล่อยให้กระเทียมกลายเป็นศัตรูในครัวคุณเคยคิดไหมว่าสิ่งที่เราคิดว่าธรรมดามีประโยชน์เนี่ยอาจจะซ่อนอันตรายระดับเซลล์ไว้อย่างแนบเนียนขอเตือนอย่างจริงจังเลยนะครับว่ากระเทียมบางชนิดไม่ควรที่จะเอามาเข้าร่างกายแม้แต่นิดเดียวเพราะมันอาจจะแฝงสารพิษที่ไปปั่นป่วนการสื่อสารของเซลล์ และเปิดประตูต้อนรับมะเร็งเข้ามาสู่ร่างกายคุณได้แบบเงียบๆอย่าให้ของที่เราคิดว่าดีต่อสุขภาพกลายมาเป็นดาบสองคม ทำร้ายตัวเองมาดูกันดีกว่าว่า 5 กระเทียมอันตรายที่แม้แต่แม่ค้ายังไม่กล้ากินมีอะไรบ้างแล้วยังจะมีวิธีการเลือกกระเทียมที่ดีด้วยนะครับขอให้ท่านผู้ชมชมให้จบนะครับไม่งั้นเนี่ยจะไม่ได้ประโยชน์ที่ครบถ้วนข้อมูลในวิดีโอนี้รวบรวมมาจากวารสารชั้นนำระดับนานาชาติไม่สามารถแทนที่การรักษาใดๆได้นะครับอย่างธรรมชาติเราแค่ต้องใช้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่หยิบมันมาปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันกระเทียมที่ไม่ควรกินมากที่สุดอย่างที่หนึ่งคือกระเทียมงอกถ้าเลือกได้สีเขียวเขียวอ่อนๆที่ดูเหมือนจะมีชีวิตแต่จริงๆแล้วมันคือจอมดูดพลังที่ดูดสารอาหารไปเลี้ยงต้นอ่อนจนหมดแล้วสารอะลิซินนี่เป็นสารฆ่าเชื้อและต้านเซลล์อักเสบหายเกลี้ยงแถมยังจะกลายเป็นแหล่งสะสมของเชื้อราได้อีกด้วยถ้าท่านผู้ชมเจอเชื้อราบางชนิดอย่างอัลฟาท็อกซิน บอกเลยนะครับนี่คือพิษที่ทำร้ายตับได้เหมือนคลื่นลูกเล็ก ที่แฝงแรงระเบิดเท่าสารหนูเลยกระเทียมอย่างที่2คือกระเทียมขึ้นราบางคนคิดว่าแค่ตัดส่วนขึ้นราออกไปก็กินได้แต่นั่นเท่ากับว่าตัดผิวข้างนอกออกแต่ปล่อยยาพิษไว้ข้างในกระแสเลือดราในกระเทียมสามารถปล่อยสารพิษที่แทรกซึมลงลึกถึงเนื้อในอัฟลาท็อกซินมีความเป็นพิษร้ายแรงกว่าสารหนูถึง68 เท่าเลยนะครับแค่กระเทียมราคาถูกหัวเดียวอาจจะเป็นภัยเงียบให้ท่านผู้ชมได้แล้วเขาว่ากระเทียมมีฤทธิ์ต้านมะเร็งจริงไหมคะเป็นคำถามที่ดีมากในปี 2001 ตีพิมพ์ใน American Journal of Clinical Nutrition รายงานเอาไว้อย่างชัดเจนเลยว่าสาร organosulfide compound ภาษาไทยว่ากำมะถันอินทรีย์ไดอะลิลไดซัลไฟด์และอะลิซินจะช่วยกระตุ้นกระบวนการ apoptosis การฆ่าตัวตายของเซลล์มะเร็งอย่างธรรมชาติแถมจะยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งอีกด้วยครับมันจะได้เข้าไปล้างลำไส้ได้ดีที่สุด แล้วก็ช่วยท่านผู้ชมจัดการเซลล์ที่ไม่ได้รับเชิญกระเทียมที่ท่านผู้ชมไม่ควรกินแม่ค้ายังเมินกระเทียมย้อมสีข้อที่3เหมือนดอกไม้ปลอมล่ะสวยแต่ไร้ชีวิตกระเทียมที่เงาวาวจนผิดธรรมชาติอาจจะถูกแปลงโฉมด้วยสารเคมีอุตสาหกรรมปกปิดเชื้อรากลบรอยช้ำแต่มักจะทิ้งคราบของโลหะหนักอย่างเช่นตะกั่ว ปรอทไว้ในทุกคำที่ท่านผู้ชมกิน ถ้าเกิดท่านผู้ชมกินสารพิษพวกนี้เข้าไปสารโลหะหนักพวกนี้ทำให้สารสื่อประสาทเกิดการติดขัดไม่สามารถคุยกันได้อย่างราบรื่น หากท่านผู้ชมได้กลิ่นสารเคมีแรงๆนั่นแหละครับ อาจจะไม่ใช่กลิ่นความสะอาด แต่มันคือเสียงกรีดร้องของเซลล์ที่ถูกทำลายแบบช้าๆ สามารถจะทำให้คุณภาพชีวิตท่านผู้ชมดีขึ้น กระเทียมที่ไม่ควรกินแบบที่ 4 คือแบบแห้งลีบ กระเทียมที่เบาเหมือนลมหายใจแห้งเหมือนถูกดูดพลัง มันคือกระเทียมที่ผ่านวันเวลาจนสูญเสียหัวใจของตัวเอง นั่นคือ สารอาหารภายในอันตรธานไปหมดแล้ว บางล็อตอาจจะถูกฉายรังสีเพื่อชะลอการงอก แต่ก็ไม่สามารถหยุดการสลายของชีวิตในหัวกระเทียมได้ แถมยังจะเสี่ยงเป็นแหล่งบ่มเชื้อของแบคทีเรีย เชื้อราหากท่านผู้ชมเก็บไม่ดีนะครับ ถามว่ากระเทียมเนี่ยเขาให้กินเพื่อที่ไปบำรุงหัวใจจริงหรือเปล่าคะ ถูกต้องลดคอเลสเตอรอลได้จริงหรือเปล่าคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลย ในปี 2013 ตีพิมพ์ใน BMC Cardiovascular Disorders รายงาน Meta Analysis สรุปรวมงานวิจัยเอาไว้ว่า กระเทียมมีฤทธิ์ในการลดความดันโลหิต และป้องกันโรคหัวใจ Cardiovascular Protection เขียนแบบนี้ไว้เลยนะครับ กระเทียมมีฤทธิ์ช่วยลดความดันโลหิตและ LDL คอเลสเตอรอลยับยั้งการจับตัวของเกล็ดเลือดช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ดีมาก แต่สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องระวังคือถ้าเกิดรับประทานยาละลายลิ่มอยู่ อันนี้ก็ต้องงดไปหรือว่ารับประทานให้น้อยนะครับ กระเทียมที่ไม่ควรรับประทานอย่างที่ 5 คือกระเทียมที่มีกลิ่นแปลก กระเทียมที่ดีต้องมีกลิ่นฉุนแบบคมชัดลึกฉุนๆเลยนะ แต่ไม่มีกลิ่นแปลกๆ หากได้กลิ่นเน่ากลิ่นเปรี้ยวอันนี้ไม่พึงประสงค์ละ หรือว่าคล้ายกับสารเคมีข้อที่ 4 นะครับ ให้ระวังนั่นก็หมายความว่าท่านผู้ชมอาจจะได้การปนเปื้อนของเชื้ออีโคไลซัลโมเนลลาที่พร้อมจะสร้างพายุในลำไส้จนคุณแทบจะยืนไม่อยู่แบบปวดท้องอย่างรุนแรงท้องร่วงเลยเอาแล้วอย่างนี้ดร.แบงค์อยากจะให้กินกระเทียมอยู่ไหมคะ อยากจะให้กินมากๆนะครับ เพราะว่ากระเทียมเป็นสมุนไพรที่มีงานวิจัยเยอะมากๆ พอๆกับขมิ้นชันเลย เรามาสรุป 3 ประโยชน์หลักๆ ของกระเทียมกันดีกว่า จากงานวิจัย คือ 1. เสริมภูมิคุ้มกัน NK Cell มีรายงานในปี 2015 Journal of Immunology Research อะลิซินมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัสและเชื้อรา ไม่ใช่แค่นั้น ยังจะช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว แมคโครฟาจและ NK cell เป็นด่านหน้าของระบบภูมิคุ้มกัน คือกองหน้าที่เตะเข้าประตูเลยเนี่ยแหละ NK cell macrophage บำรุงไว้จะดีมากกินไว้เยอะๆนะครับกระเทียม อ้าวเราจะเลือกกระเทียมยังไงคะเรามาสรุปนะครับดร.แบงค์ขอฝาก 3 เกราะป้องกันตัวเองไว้แบบนี้นะครับ 1. เลือกดูเปลือก ต้องแน่นไม่มีจุดดำหรือรากระเทียมเปลือกม่วงเท่ากับสารอาหารสูงกว่าจำไว้ ย้ำว่ากระเทียมเปลือกสีชมพูหรือสีม่วงเนี่ยจะมีสารอาหารสูงกว่านะครับ 2 ลองบีบดูต้องแน่นไม่ลีบไม่ยุบ เหมือนหัวใจที่ยังเต้นได้ สดคือรอด 3 ดมกลิ่นต้องฉุนแบบธรรมชาติ ไม่ใช่กลิ่นสังเคราะห์หรือกลิ่นของสารเคมีมันเป็นลายเซ็นของสิ่งมีชีวิต กระเทียมหนูกินอยู่แล้วค่ะ กระเทียมเจียวกระเทียมหมูกระเทียมเยอะมากเลยกินทุกวัน ท่านผู้ชมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ กระเทียมเจียวเนี่ยสารเอนไซม์ตายไปหมดแล้ว แล้วก็ได้สารน้อยมาก ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเอาไปนึ่งเอาไปทอดเอาไปต้ม ขอให้เทคนิคนี้ไว้เลย สับหั่นเอาไว้ 20 นาทีก่อน แล้วค่อยเอาไปนึ่งเอาไปทอดไปต้มได้ เพราะว่าสาร organosulfide compound พวกนั้นนะจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แล้วก็กลายเป็นอะลิซิน ซึ่งอะลิซินจะทนความร้อนได้ดี เข้าไปในร่างกายท่านผู้ชมก็ไปจัดการเซลล์ผู้บุกรุกเลย แต่ก็เหมือนน้ำในร่างกาย ถ้าใส่ผิดแหล่งทั้งระบบก็จะเสียสมดุล ดังนั้นกินให้ถูกนะครับ ของเล็กๆทำร้ายอวัยวะคุณได้ แล้วก็ฟื้นฟูอวัยวะคุณได้เช่นกัน อย่าลืมว่าสุขภาพที่ดี ต้องมาจากการดูแลร่างกายโดยองค์รวม กินนอนบริหารร่างกายบริหารความเครียด จำกัดการอักเสบระดับเซลล์ ทุกคนต้องทำด้วยตัวเอง ไม่มีใครทำให้ได้ จะรอให้ลูกมาทำให้มารอให้สามีมาทำให้ท่านผู้ชม เขาทำให้ไม่ได้ ใครทำใครได้ ของดีมีเยอะ แต่เราต้องกินให้เป็นจะได้ประโยชน์มากที่สุดกับสมุนไพรระดับตำนานอย่างกระเทียม กับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัย และเอาไปใช้ได้จริงในช่องดร.แบงค์สารอาหารคือคำตอบ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์สดหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด love คลิปนี้ด้วยนะครับ สนับสนุน product ผลิตภัณฑ์ของผมได้ที่นี่เลย 0651636295 บ้านเขียว @coachbankmarket ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงไกลโรคและเป็นเศรษฐีความสุขในทุกๆวัน สวัสดีครับ